ชอบเตะบอลครับ
เคยเตะตุ๊ดไหม
เคยบ้างครับมีเพื่อนอยู่
เฮ้ย
ไม่ตีด้วยให้น้องตีให้
เหมือนกายภาพเลยอ่ะ
ตีขา ตีขาเยอะๆตีขาเยอะๆ
ฉันน่ะไม่เข้าใจเลย
ว่า
ทุกครั้ง
อะไรอย่าเพิ่งถ่าย
อีปอมอ่ะไม่ตัดเล็บมือก็ตัดเล็บตีนก็คือมาแต่งหน้าที่กอง
ตัดเล็บตัดตีนที่กอง
มึงว่ามันอาบน้ำมายังก่อนวันเนี้ย
มันจะมาที่นี่นี่
ทำไมมันต้องแต่งตัวกันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นี่เราพาทุกคนนะคะมาว่ายน้ำซึ่งออกตัวไว้ก่อนเลยว่าน้องมิวเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
ท่าหมาก็ไม่เป็นหรอ
ถ้าหมาเป็นแต่ไม่ใช่ว่ายน้ำ
ท่าไหนหรอทำไม่เป็นสิ
ไม่ได้เลยอะไรอย่าง
ส่วนตัวฉันเองนั้นฉันเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน
หรอ
สมัยเด็กๆฉันเรียนว่ายน้ำที่ YMCA
เธอเคยแข่งนี่
ฉันเคยแข่งว่ายน้ำตอนเด็กๆด้วยจ้า
ได้รางวัลอะไรบ้างไหม
แข่งกัน9คน
เธอได้ที่
7อีกคนนึงเป็นตะคริว อันนี้คือเรื่องจริง
20 ปีที่แล้วที่แข่ง
เสือกเรื่องของกู
เธอว่ายเป็นไหม
ฉันว่ายเป็นฉันเคยไปเรียนว่ายน้ำแบบเหยาะแยะน้องฉันเรียนว่ายน้ำแล้วฉันก็ไปว่ายเล่น
น้องมาแล้วโอ้ my god
น้องเขิน
น้องก็คือเปลี่ยนชุดมารอพวกเราแล้วเพราะฉะนั้น
ชุดตอนบ๊อบบิวมากเลยอะ
ยั่วเรา
เราต้องสู้ไหม
เราสู้เหรอเราสู้ด้วยกัน
เราสู้ก็คือให้น้องใส่กางเกงไปกูถอดกางเกง
ขอเชิญนักกีฬาว่ายน้ำสุดแซ่บของเราในเทปนี้นะคะน้องวินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องวินอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
น้องวินแนะนำตนเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับผมสุภกิจพนานุรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อวินครับเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ
โอ้ my god
นักกีฬาหนุ่มสุดแซ่บในวันนี้ก็คือน้องวินหนุ่มเซอร์หุ่นหมีที่มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติมาการันตีมาดูกันสิว่าน้องวินจะสอนกระเทยเล่นน้ำ ว่ายน้ำได้ดีขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ บุ๋งบุ๋งว้ายจะด้วยจมน้ำ
น้องวินครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ผมเรียนอยู่ปี 4 ครับคณะวิศวะที่ม.เกษตรครับผม
จะจบยัง
จบปีนี้ครับ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นอดีตนักกีฬา
ใช่ครับ
ว่ายน้ำใช่ปะทุกวันนี้ยังว่ายอยู่ไหม
ไม่ว่ายแล้วครับ
มึงเข้าใจคำว่าอดีตไหม
ก็เผื่อแบบ
อดีต
เสาร์ที่แล้วเพิ่งว่ายกูก็ถามหน่อยไหม
แล้วตอนที่เราแบบยังเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่เราซ้อมขนาดไหนตอนนั้นเป็นตั้งแต่อายุกี่ขวบ
อายุ 15
ก็มาเป็นสาว
รำวง
ใส่กระโปรงเล่น
เท่ปะ
ทำไมนักกีฬาทุกคนต้องเริ่มต้นทุกอย่าง
เป็นสาวรำวงเหรอ
แล้วติดทีมชาติตอนอายุเท่าไหร่
ติดซีเกมตอน 15
อุ้ยเป็นซีเกมมาด้วยเหรอ
ใช่ไปมา3ที
ได้รางวัลอะไรมาบ้างปะระดับสากล
ได้เหรียญเงินซีเกมครับแต่ว่าเป็นผัด
แข่งทำอาหารเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผัก
แล้วมันผักโอเคโอเค
ผัด
เป็นผัดก็คือหลายคนเป็นทีม
ใช่ครับ4คนครับ
ฉันอยากรู้มากเลย
ทำไม
ว่านักกีฬา ว่ายน้ำอ่ะซ้อมกันโหดเหมือนกีฬาชนิดอื่นไหม
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยว่ายเช้าเย็น ก็เช้าก็6:30ถึง7:30เย็นก็4 โมงถึง6 โมงอะไรครับแล้ววันเสาร์ก็มี7 โมงถึง9 โมง
จับเวลาเหรอหรือว่า
ก็ว่ายไปเรื่อยๆครับว่ายไปเรื่อย
ๆแล้วกีฬาชนิดอื่นเราเล่นด้วยไหม
เล่นครับเล่นชอบเตะบอลครับ
เคยเตะตุ๊ดไหม
เคยบ้างครับมีเพื่อนอยู่
เฮ้ยแล้ววันนี้จะเตะไหม
ไม่ครับ ยิ่งโตยิ่งอ่อนโยน
ยิ่งแก่ก็ยิ่งสอบ
ถ้าเกิดว่าพี่จะเริ่มต้นเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมันต้องมีทักษะยังไงบ้าง
ก็ต้องว่ายน้ำเป็นครับ
อ้าวจึ้งเลย
ไม่ผ่านรู้ป่ะสามคนเนี้ยเราอะว่ายน้ำไม่เป็นสิ่งที่เตรียมมาคือจะฆ่าเราไหม
เอาจริงมันก็ยากอยู่นะครับ
ตอนเด็กๆอะทำไมถึงแบบอยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
จริงเด็กๆอยากเป็นนักบอลแต่พ่อบอกว่าให้เป็นนักว่ายน้ำดีกว่าไม่เจ็บตัว
ก็เชื่อพ่อแล้วก็เป็นได้
ใช่เลยก็เป็นเชื่อพ่อเลย
โอ้ดีจังเลยอะ
แต่ก็ยังเล่นบอลอยู่ด้วย
เล่นนะเล่นเป็นงานอดิเรกผมก็เคยไปแข่งไม่ได้เพราะว่าไปเตะบอลเนี่ยแหละเอ็นอักเสบก็เลยว่ายน้ำไม่ได้
ขอถามหน่อยว่าสเปค
ขอถามสเปค
คนยังไงลักษณะรูปร่าง
ผมชอบแบบสูงๆหน่อยแล้วก็ขาวๆหมวย
ๆฉันนี่
แล้วก็มีแบบว่า มีน้ำมีนวลนะครับ
มีน้ำมีนวลเท่า
ได้อันนั้นได้ไหม
อันนั้นอาจจะเยอะไปหน่อย
ชอบโตกว่าหรือว่าเด็กกว่าเด็ก
ๆผมได้หมดนะครับ
ชอบแบบมีหนวดนะ ตอนเช้าพี่หนวดขึ้นละ
เดี๋ยวใจใส่เดี๋ยวโกนได้ อ่ะไปดูไปลองเล่นดูฉันจะได้ฝึกด้วย
ไป
ไป
เรามาดูซิว่าใครจะน่ารักสุด
ใครจะรอดไม่รอด
แน่เลย
สีมันเข้ากันกับชุดของพวกเรามากเลย
ปกติน้องปิงใส่หมวกใส่อะไร
น้องวินนะน้องวินนะ
น้องวิน
ปิงเลยเราหนูปิงมาจากไหน
หนู
มึงว่าหน้ากูเศร้าไหม เศร้ามันตื่นเต้นคือมันว่ายน้ำไม่เป็น แล้ว
น่าเศร้า ลอยตัวไม่เป็นมันอะไรไม่ได้เลย
นี่พอแบบลอย
อ่ะลองดิมึงลองดิ
หมู่บ้านเขาอยู่หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ไม่ต้องกลางแบบห่างๆนะฮะนี่ไงกลางห่าง
ปลาดาวใช่ไหมนี่คือปลาดาวใช่ป่ะ
พวกมึงทำนี่เก่งมากเลย กูทำไม่ได้ไม่เขิน
พวกฉัน พวกฉันลอยแบบนี้ได้อะ
อย่างเงี้ย
ใช่แล้วมือก็แบบว่าทำอย่าง
อ๋ออย่างงี้วักน้ำไว้
ใช่วักน้ำไว้
ปลาดาวก่อน ฉันทำได้แล้วปลาดาวอ่ะ
ปลาดาวฉันก็ทำไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
แต่ปลาดาวหงายมันง่ายกว่า
หงายไง
จะเปียกกันไง
เอามา
ก็ได้
นี่มันง่าย เวลาจมก็ลอยอย่างงี้
มึงไม่รู้จักกลยุทธ์ดอกกูบอกกูว่ายไม่เป็น กูว่าว่ายไม่เป็นจริง
ลอยแล้วค่ะลอยอังคาร
ลอยแล้วไม่ใช่นะ สามท่าที่น้องจะสอน
ว่ายเหรอ
อุ้ยคุณพี่มามอง
แล้วพี่ว่ายฟรีเป็นไหมครับ
เป็นครับแต่ท่าไม่สวยเลย แต่ว่าความใฝ่ฝันน่ะอยากให้สอนเราว่ายท่าผีเสื้อ
ผีเสื้อเป็นยังไงนะโดย
เสื้อก็อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ลง
แล้วก็ลงแบบนางเงือก
เราแค่อยากว่ายเป็นส่วนตัวแค่นั้นแหละเราอยากรู้ว่าทำไมเราถึงถอยหลัง
ยากหน่อยต้องใช้เวลาต้องเรียนนอกรอบ
อุ้ย
เอา
เริ่มสอนท่าที่ง่ายๆ
สอนไปเลยเราจะพยายาม
ง่ายสุดน่าจะเป็นกบปะ
กบปะกบง่ายสุด
งั้นเอากบก่อนก็น้องบอกกบง่ายสุด
กบก็เหมือนทำปลาดาวคว่ำอย่างนี้ก่อนให้มันลอยใช่ไหม ทีเนี้ยเวลาว่ายกบมันต้อง
ได้ยิน
แขนเนี่ยมันต้องดึงอย่างนี้ แล้วก็ผลักมาใช่วางใช่ครับโกยพุงอ่ะโกยนมอ่ะพี่
อ๋อ โกยพุงไม่เข้าใจ โกยนมโกยนม
โกยแล้วก็แทงออกมาอย่างนี้ ถ้ากว้างไปเนี่ยมันจะผลักให้จมนึกออกไหมแต่ว่าถ้ามันพอดีมันจะลอยขึ้นมามันจะลอยขึ้นมา
ไปแล้ว
บัว เราต้องก้มลงไป
อ๋อมันต้องก้มต้องก้ม
ขับลืมตาในน้ำไม่ได้อะ
ไม่ได้มันต้องเป็นท่าลูกหมาตรงน้ำท่าเอาน้ำ
แต่อย่างนี้พี่ว่ายได้นะครับ
อย่างนี้ได้ไหม
แต่มันไม่ใช่ท่ากบนะ
แล้วนี่ท่าอะไรอ่ะ
มันก็เหมือนลูกหมาตกน้ำ
เนี่ยเข้าใจมาตลอดเลยว่าเนี่ยกูว่ายท่ากบอยู่
แต่ก็ว่ายอย่างนี้ก็ได้ครับ
มาเจ๊ปอม
เฮ้ย
ไปอีก
อย่างนี้คือกว้างเยอะไป กว้างเยอะไปอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ มึงเหมือนระบำคนแก่
เขาให้มุด
เอาหน้าเลย
ดีขาดีขา ดีขาเยอะๆดีขาเยอะๆ
ตายไหมตาย
ตายแล้ว
ท่าที่สองที่อยากสอนให้พี่
เอาฟรีสไตล์ไหม
ฟรีสไตล์ก็ต้องเตะขาก่อนอย่างแรก กอดขอบสระเหมือนตอนเด็กๆครับ
ตอนเด็กๆเราเหนื่อยมากเลยกับอันเนี้ย
ใช่ครับเตะไปเรื่อยๆครับ
ฉันชอบมากสนุก
แสดงว่าเตะเป็นทุกคนใช่ไหม
ได้
มันต้องเอาขึ้นมาสูงไหม
งอเข่าหน่อย
ไม่ตีด้วยให้น้องตีให้เหมือนกายภาพเลยอ่ะ
อันนี้ได้แล้วแต่ขอบสระข้างหนึ่งครับฝึกเริ่มจากการดึงเนี่ยมันจะต้องวาดอย่างนี้ โอ้โหเราวาดตัว S อะ
วาดตัว S เลย
นิดนึง
มันต้องเป็นตัว S หรอ
ใช่
ทำไมเข้าใจว่ามันต้องบอกมันต้องเป็นอย่างนี้หรอ
มันจะได้กว้านน้ำมา
แล้วฟรีสไตล์มันมีจังหวะหายใจด้วยน้องวินมันหายใจยังไง
หายใจด้านข้างฮะจังหวะดึงแขน
อ๋อตอนที่เราดึงแขน
สมมติเราจะดึงแขนขวาใช่ไหมฮะมือซ้ายเราจะอยู่อย่างนี้เราก้มงี้ปึ๊บพอดึงมาพอใกล้จะดึงไปสุดท่านี้ให้หันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพอเรากวาดแขนมาเนี่ย พอสายตาเราเห็นนิ้วปุ๊บเนี่ยให้เอาหน้าลง
ไม่หายใจดีกว่า
ลองดู
ให้เอาหน้าลง
ลองรู
ไม่หายใจ
เนี่ยว่ายเป็นน้ำเนี่ย
ไม่หายใจเลย
นี่ไงมันหายแล้ว
เฮ้ย ขี้มูก
เขาได้กันหมดเลยยกเว้นฉันน่ะ
เฮ้ยโอ้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
มีทรงนะเนี่ย
ได้ไหมแม่
ก็คือถ้าจมน้ำก็ไม่ตาย
เห็นไหมกูเราไอ้ท่าเดียวท่าลอยตัว
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไป
คนสุดท้าย
พี่ไม่ได้เลยหนู
มันมาเว้ยมันมาเว้ยมันมาเว้ย
แล้ว กูไม่ก้มหน้า
มันไม่ก้มหน้า
มันไม่จมกูไม่หายใจกูหายใจตลอดเลยอ่ะ
ไม่ก้มหน้า
ท่าต่อไปคือท่า
ผีเสื้อ
ครับพี่รู้ว่าท่านี้ยากที่สุด
ครับ
แล้วก็ไม่เคยว่ายได้เลยตั้งแต่เด็ก
ใส่แว่นดูได้ไหม
อย่างนี้
อุ้ยอุ้ยอ๋ออย่างเงี้ยเหมือน
พี่ปอมบอกว่ามันเหมือนนางเงือกเหรอ
นางเงือกน้อยไง
อย่างนี้หรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยคือ
ได้ไหม
ไม่ได้
แต่อันนี้โกงตูดเยอะไปหน่อย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
วินโทษนะมาจัดทรงให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อย่างนี้แล้วก็งอนิดนึง
เรางอ
แล้วก็ตุกลงไปอย่าเกรงเข่าต้องงอเข่าเลยปึ๊บ ลงมาอีก เนี่ยจังหวะนี้ตูดมันจะขึ้นมาต้องงอ อย่างนี้ปึ๊บ
ตูดใหญ่จัง
นี่ข้างเดียวปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ลองสองข้าง
นี่คือท่าผีเสื้อของฉัน
ไม่ได้อยู่
ได้ปะ
แต่ว่าอย่างเงี้ยขาจม
แต่เหมือนถ้าสุดขอบสระต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
ผีเสื้อมันจะเหนื่อยมาก
เหนื่อย
มันต้องเกร็งท้องเยอะไง
เฮ้ย อ้าว
ขี้มูก
มันยากอ่ะเอาไปแคะขี้มูกให้หมด
ฉลามวินฉลามวิน
ทำไมเราไม่กี่จ้วงมันก็ถึงแล้วว่ะและแล้ว
ท่าพื้นฐานที่น้องสอน
เราไปแล้ว
สามท่า
ฉันทำได้ศูนย์
ไม่ประสบความสำเร็จสักคน
เดี๋ยวเราจะลองเอาท่าที่น้องสอนเราในวันนี้มาทำ mission กันในช่วง
ท้าเก้งค่ะ
ท้าเก้งค่ะ
วินว่ายไปกลับรอบหนึ่งนะกี่วิ
เราฟังเสียงนกหวีดก่อน
ทำเสียงนกหวีดนะ
ครับ
1 2
นกหวีดแตกมาก
มึงแค่เขากับมือก็ไปถึงไหนแล้วอ่ะคุณสั่งแล้วอ่ะ ซีเกมนะแม่นะ
โอ้ย
พี่เชอรี่เปลี่ยน
ทำไมเธอมีการเตรียมการ
โอ้
ชอบมนตัว
เอาไหมเอาไหมอยากให้เขาสอนอ่ะมวนยากไหมอ่ะ
ม้วนโชว์หน่อย
และสำหรับกติกาท้าเก้งในวันนี้นะคะซิสทั้ง3เก้งจะต้องใช้ทักษะการว่ายน้ำที่น้องวินสอนมาแข่งกันว่ายน้ำไปกลับ1รอบคนไหนว่ายเข้าเส้นชัยได้ช้าที่สุดจะต้องถูกลงโทษค่ะ
และแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแข่ง
ได้
ลองดูกอมแกมไปให้ถึงฝั่งฝัน
ไปกลับ1รอบใครทำได้ที่1ที่2ที่3
1 2
อุ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
3
พวกเธออยู่ไหนกัน พวกเธอ
เอ๊ะ กระเทยมันไม่มี energy กับการแข่งเลยนะ
อยากลงมาแข่งเองไอ้อ้วน
เร็วเร็วสิ
มึง
ไม่ว่ายน้ำไม่ได้ทำกายภาพบำบัด
โอเคไม่ต้องประกาศแล้วแหละว่าใครแพ้เนาะ
ปากซีดเป็นไรหรอเติมลิฟต์ใช่ไหม
วันนี้ก็คือ ขอบคุณน้องวินมากๆที่มาขึ้นรถหนุ่มโสด
ไม่ใช่
ก้อยนัตตี้
และ
วันนี้
ไม่ใช่ วันนี้ขอบคุณน้องวินมาก
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ว่ายน้ำอยากให้ฝาก
วาร์ปเวิร์กหน่อยวาร์ปเวิร์ก
IG ก็ winne_baa นะครับ
มีคนฝากคำถามมาหลังไมค์
ครับผม
ให้ถักอยากรู้ว่าน้องวินชอบกินอะไร
ผมชอบกินไอศครีมครับ ไอศครีมของ Albero นะครับผมอยู่ที่ Central Embassy นะครับผมไปชิมกันได้ครับพ่อค้าหล่อมากครับ
ไปกินไอติมก่อน อ่ะขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกีฬาไฮเก้งใน EP นี้
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วย
ขอบคุณ Family Club ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนให้เรามาว่ายน้ำกันในวันนี้
อยู่แถวโชคชัย4
จริงๆ ง่ายๆเลย ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็คือที่นี่คือวังหินพาซาลากู
ภาษาลากูนการ
Family Club นะครับ มีสระว่ายน้ำสะอาดสะอาดเดี๋ยวจะให้ยายมิวเนี่ย วิ่งรอบสระ สักกี่รอบเดียวออกบอก50
50 รอบ
50 รอบ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศเลยไม่รอ แล้วก็อย่าวิ่งให้มันตุ้งติ้ง
ค่อยๆวิ่งนะอย่าลมแล้วมันแบบเจ็บ
วิ่งให้มันแบบสมกับเป็นเกิดมาในร่างผู้ชายหน่อย
หล่อนนั่งให้มันเป็นผู้ชาย
นั่นแหละใด ๆ ก็คือเจอกันครั้งหน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ
กติกาการร่วมสนุกชิงของรางวัลจาก Perfect Whey Protein แชร์รายการกีฬาท้าเก้งเทปนี้ออกไป โดยอย่าลืมติด #กีฬาท้าเก้ง X Perfect และเปิดเป็นสาธารณะ ใครดวงดีก็รับของรางวัลไปเลยค่ะ
ก็คือโดนทำโทษให้มาวิ่งรอบสระแต่ฉันไม่ได้วิ่งคนเดียว ฉันพาตากล้องมาด้วย พี่แจ็คระวังตกน้ำนะ
นี่เร็วๆทำโทษอ่ะ จะโดนคุณจะแพ้ ทำหน้ามุ่งมั่นมุ่งมั่น
รอบที่หนึ่งผ่านไปสี่รอบแล้วแม่เลยสี่รอบ
ทำไมไม่มาเจอกันเลยคะ ไปกินไอติมได้ไหม บอกว่ามาจากพี่ลี่ ได้ เนาะ
เร็ว
เร็ว